วันนี้นะครับ เราจะเห็นปูเป้ทอดไข่เจียว เราดูวิธีการทำ
ไม่
ตอนนี้กำลังตีไข่
ตีไข่ครับ
อย่างขมักเขม้น
อะไรนะคะท่าน เครื่องปรุงนะครับนี่เลยนี่
นะครับ นี่เครื่องปรุงนะครับ
Sunday morning rain is falling.
มีน้ำมันหอย จำนวนหนึ่ง
แล้วก็พูดลงไป
Still sun covers share some skin.
นะ
ตีอย่างเมามันนะฮะเพื่อความเข้ากันของไข่
แล้วก็ไหม้นะคะ
Unforgettable.
เปิดกระทะยังวะ
ไปแล้ว
เฮ้ย
เปิดเตาแล้วเนี่ย
อ๋อ
เปิดทุกเตาปะเนี่ย
But things just get so
ถูกสิ ครับ
ลองนิ้วแตะถ้าไม่ถูกอะ
crazy, living life
ไม่รู้เอง
ใช่ครับ
gets hard to do.
ทาอะไรครับ
And I would rather hit the
ไม่เปิดที่ดูดควันได้
อ๋อนี่ไงม้วน
road,
อยู่นั่นไง
get up and go if I knew
โอ้โห
that someday it would lead me back to you.
นะครับ เป็นพริกไทย เวลาปิดต้องเอี้ยวตัวลงนิดนึง
That someday it would lead me back to you.
โอเค ดูแล้วกัน
That may be all
แกะในลิงคิดว่าแกะได้
I
อันไหนแกะไม่ได้ไม่แกะ
Darkness is all
น่ากลัวมาก
ได้แล้วดิ
โอ้ยน้ำมันร้อนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
Come on, let you
ร้อนที่ไหน เฮ้ยยังแข็งใจเลย
ไฟอ่อนไปเปล่า
เปิดเทียน
Driving slow Sunday morning, and I never want
ให้ตอนนี้ดูแบบ
ตอนนี้ยังลังเล
Fingers trace you every outline. Oh yeah, yeah. Paint a picture with my hands. Oh. Back and forth we sway like branches in a storm. Change the weather, still together, weather lands. And that may be all I need. And darkness is all I see. And come on, let you voice with me. Driving slow Sunday morning, and I never want to leave.
ไม่อันเก่าๆที่เทจะไหม้แล้วเนี่ย
ไม่แล้วครับอันนี้ เทแล้วกัน
นะครับเดี๋ยว
อ๋อ
หนักแขนที่ชัด
ไข่กวนหรือเปล่า
ไข่กวนแน่นอน
ทำออมเล็ตเลยนะครับ
แน่นอนเลยครับ
เขาเรียกว่าไข่จันเซี่ยว
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
เทใส่เนี่ย
พลิกได้ไหมพลิกได้ไหม
ไม่ได้ครับตอนนี้
ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวเสียใจนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเละ
เรา
เรา
จะไม่ช่วยนะครับ
คงไม่รอด
งานนี้เราจะไม่ช่วยนะครับเรารู้เราช่วยได้ครับแต่เราจะไม่ช่วย
ครับ
พลิกเลยครับ
จะไม่เยอะครับ
ต้อง แน่น
โอ๊ยโอ๊ย
In darkness, she's all I see. Come on, let you go. Robin's voice.
นี่เกือบได้แล้วเห็นเปล่าไม่ได้หรอก
เวลาพี่เขาจับอันนี้ด้วยเอาไว้กันมันแรง
ไม่ อันนี้น้ำมันมันเยอะไป
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
เฮ้ยตัดทิ้งเลย
<laughs>
อย่าเถียงไม่ได้อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียงเชฟดิ
เฮ้ย แล้วไข่จันเจียวอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเหลือครึ่ง เหลือครึ่งนึงแล้วเนี่ย
นี่มีปากเลย
เออ
ทางแหลมด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินทั้งสองอัน
Oh yeah, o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 h yeah, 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 yeah.
ตอนนั้นที่บ้านบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเฝ้าปลาทูทอดปลาทูให้ ทอดปลาทูให้หน่อย
เอาเชิญครับ
ตาย
แล้วอีกพักหนึ่งปุ๊บได้กลิ่นไหม้ทั้งบ้านเลยควันขโมงช่องเชง โดนด่ากระจายเลยทอดปลาทูสองตัวไม่ได้กินเลย
ไม่แล้ว
เฮ้ยได้แล้วเนี่ยหอมแล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
โหยน่ากินว่ะ
เฮ้ย
ชิมนิดนึงดีกว่า
เอาดิ
ระดับนี้
อันนี้ยังไม่
เชฟปูเป้
Sunday morning rain is falling. Still some covers here.
นี่นะครับนี่นะครับได้กินแล้วครับ
นะครับ
ตั้งชื่อเมนู ไข่ปูเป้
ไข่ปูเป้
อะไรนะครับ
วิดีโอ
อ้าวตึง
ชิมชิมชิม
นี่นะคะนี่นะคะเมื่อกี้ฝีมือนะคะก็ นะคะเดี๋ยวตัดไข่ก่อน
ไข่ตัดไข่
นะคะ
But things just get so crazy living life gets hard to do.
ใส่ซอสหน่อยหนึ่ง เพื่อความอร่อยนะคะ
And I would rather hit the road,
อร่อยมากเลย
get up and go if I knew
เออเคี้ยว เลย อร่อย
that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you.